Yeah. Though they might go right into A.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ NSP Review นะครับ มาครั้งนี้นี่ผมได้เจ้านี่มาครับ Hound นี่ตัวนี้เป็นตัวกล่องขาวนะครับของ Netflix นี่เลย นี่เป็นตัวนี้ หน้ากล่องก็จะขาวๆอย่างนี้นะครับมีตา Netflix มีอะไรอย่างนี้หน้ากล่องก็ยังเป็นพลาสติกหุ้มอยู่นะตัวนี้ด้านข้างกล่องครับ จะเป็นลวดลายเป็นสีโทนออกทึมๆดำๆแดงๆนะ ด้านนี้มาดูด้านหลังครับ นี่การแปลงร่าง 14 สเต็ปนะของเจ้า Hound ตัวนี้ จาก หุ่นสู่รถ นี่ครับ ด้านข้างกล่อง นี่นะด้านใต้ ไม่มีอะไรมาก โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า และนี่ก็คือของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนะครับของเจ้า Hound เป็นเวอร์ชัน Netflix ตัวนี้ครับผม เริ่มแรกเลยอันนี้ผมให้ดูก่อนมันน่าจะเป็นแผ่นประกอบเป็นฉากหลังเป็นเททานวันนะครับอันนี้ เนี่ยมีให้ต่อ C D อย่างนี้ ตัวนี้ก็มีกลางมาเป็นตัว K อ่ะ น่าจะมีอีกหลายส่วนที่ให้ตามเก็บกันน่าจะอยู่ในกล่องซีรีส์ของ Netflix นี่แหละครับ ต่อมาครับผมอันนี้เป็นใบแปลงร่างครับผมเป็นสิ่งที่สำคัญขาดไม่ได้เลยของเจ้า Hound ตัวนี้นะครับ นี่นะครับวิธีการเล่นเป็นอาวุธนี่มี3ชิ้นให้กันประกอบเป็นรูปทรงต่างๆรูปแบบต่างๆอันนี้ นี่ครับลองดูหน้าแรก อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่2นะครับ นี่ ครับผมวิธีการแปลงร่าง หน้าตาเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วปุ๊บนี่อาวุธชิ้นแรกเป็นปืนกลนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลวงๆหน่อย นี่นะครับ ก็เป็นนี่อันนี้ มันจะเป็นตลับกระสุนนะ ก็เป็น ปืนยิงลำแสง ที่ตามในหนังเอาไว้เหมือนกับสร้างโฮโลแกรมไหมนะอันนี้ไม่แน่ใจตามในการ์ตูน แล้วก็ตัวเจ้า Hound ครับผมอันนี้ เป็นตัวสีเขียวทหารเลยนะเป็นรถจี๊ปทหารนี่รายละเอียดตามตัวนี้ครับ นี่นะเริ่มจากหัวเลยนะดูรายละเอียดที่หัวนี่ ตาสีฟ้าสดใสครับผมหน้าสีเงินนะตัวที่เป็นลวดลายนี่ครับเป็นสีทองนะตัวนี้ดาวเป็นสีทอง ต่างจากตัวธรรมดา คือมันจะเป็นตัวสีส้มนะอันนั้นถ้าเป็นลายสีส้มอันนั้น นี่ครับรายละเอียดตรงหน้าอก นี่ อันนี้ เป็น ขาส่วนขาส่วนเท้านี่ ลวดลายเป็นสีทองล้อหมุนได้ครับ นี่เป็นส่วนแขน นี้ดาวที่หัวไหล่นี่นะ นี่ครับ ล้อ เป็นเวอร์ชั่นที่ สะอาดสะอ้านครับไม่มีรอยเปรอะเปื้อน เอาละทีนี้เราดูจุดขยับของเจ้า Hound กันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มจากหัวเลยนะครับหัวตัวนี้ ผมต้องเตือนกันไว้ก่อนนะครับว่าเวอร์ชั่นของ Netflix เนี่ยตัวพลาสติกตรงเดือยตรงคอเนี่ยมันมีปัญหาในการขยับคอขยับอะไรเงี้ยมันจะอย่าขยับแรงนะครับเพราะว่ามันมีคลิปของต่างประเทศเตือนมาว่าตัวเนี้ยเวลาขยับมากๆขยับแรงๆเนี่ยมันหัวหลุดเลยนะครับคือตัวชิ้นตรงข้อต่อเนี่ย หักเลยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะขยับให้ดูนิดๆหน่อยๆพอนะครับผมไม่กล้าหักขยับแรงกลัวมันหัก นี่มันก็ขยับได้ปกติแล้วครับซ้ายขวาหน้าหลังหันได้หันได้ นะส่วนตรงแขนนี่ครับผมยกได้หมุนอย่างนี้ หมุนได้สามารถกางออกมาองศาอย่างนี้ได้นิดหน่อยครับผม แล้วก็ยกแขนได้อย่างนี้ ตรง นี้ก็สามารถหมุนได้ นะต้นแขนหมุนได้ครับก็งอข้อศอกได้อย่างนี้ นี้ ยกได้ครับผม มือสามารถหมุนได้เหมือนกันครับ นะทั้งสองข้างเลย ส่วนตรงเอวนี่ก็หมุนได้รอบ360องศา อย่างนี้ครับ นะ ส่วนขาครับตรงนี้ ยกได้ครับผมยกได้สุดอย่างนี้ นี้นะ ก็ข้างหลังก็ยกได้สุดอย่างนี้เหมือนกัน หัวเข่างอได้นะอย่างนี้ครับ90องศานี้ องศาสุดได้แบบนี้ยึดตรง แล้วก็ตรงส่วน ข้อเท้าครับสามารถนี่กางได้แบบนี้เลย หักได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตรงฝ่าเท้านี่ตรง เท้าเนี่ยสามารถงอได้ งอขึ้นงอขึ้นนี้ได้ นี่นะครับ อย่างนี้งอนี้ได้ นะ นี่ครับจุดขยับของเจ้า Hound ข้างหลังก็ ไม่มีอะไรเปิดนี้แปลงร่าง ล้อหมุนได้อย่างนี้ ทีนี้เรามาจับดูอาวุธกันบ้างอาวุธของเจ้า Hound นะครับรายละเอียดเป็นตามนี้กลวงๆแบบนี้ครับ เป็นเวอร์ชัน Netflix มันจะไม่ลงสีมาให้นะครับจะเป็นสีดำแบบนี้ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันของ seige เนี่ยมันก็จะมีสีสันมาให้นี่ ตัวนี้อันนี้ก็จะมาประกอบตรงนี้ได้ด้านข้างๆใส่ในรูได้ครับอย่างนี้ นี่ เป็นปืนเป็นกลสามารถถอดติดได้ทั้งสองข้างนะครับแบบนี้ ข้างนี้ก็ใส่ได้ แบบนี้ก็ใส่ได้ นี่ครับใส่ได้ ส่วนอันนี้เป็นปืนที่เอาไว้สร้างโฮโลแกรมตามในการ์ตูนนะ สามารถเอามาต่อด้านหลังนี้ได้ครับ แล้วก็อันนี้ ก็เอามา ต่ออย่างนี้ได้ จะเป็นปืนยาวขึ้นมาอีก ความสูงของเจ้า Hound นะครับผมตัวนี้เป็น DeluxeClass นะครับความสูงอยู่ที่ 13 เซนครับผมประมาณ 13 เซนนี่นะ ตรงนี้เลย 13 เซนครับเป็น DeluxeClass นะครับ เอาละทีนี้เรามาดูวิธีการแปลงร่างของเจ้า Hound กันดีกว่าครับผมเริ่มแรกเลยครับอันนี้เปิดมาจับหัวไหล่นะครับง้างออกไปครับง้างออกไปนิดนึงนี่มันจะมี โชคง้างไปได้ครับ พอปลดได้แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ เปิดหัวเงี้ยเปิดหน้าอกขึ้นมาอย่างนี้ครับเปิดขึ้นมา ง้างตรงนี้นิดนึง กางข้างหลังมาครับพับนี้ก่อนพับเก็บไปก่อนแป๊บนึงนะอ่ะพับหัวมาอย่างนี้ แล้วก็ นี่ครับจับการแขนพับกลับมา พับเข้ามาข้างในก่อน พับอย่างนี้ ยกขึ้นมานิดนึงยกขึ้นมาอย่างนี้ พับมาอึ๊บให้มันเข้าล็อก ชึบอย่างนี้ นี่ มันจะมาดันกับตรงนี้พอดีนะ ทีนี้เราก็ บิดแขน ให้มันลงมาอย่างนี้ครับ นี่ทั้งสองข้างอย่างนี้นะ บิดมาให้มันอยู่อย่างนี้ เสร็จแล้วส่วนขาครับกางขาออกมาครับผม ก็ดึงตรงนี้ครับกางขามาดึงอย่างนี้เลยดึงพับขาอย่างนี้เลย พับเท้าออกมาอย่างนี้กางสุดนะครับกางให้สุดอย่างนี้ ทำทั้งสองข้างครับ อย่างนี้ครับ เนี่ยกางสุดแล้วปุ๊บ ทำยังไงต่อ นี่ครับม้วนมาข้างหลังนี้ จับอย่างนี้ หักตรง ขาลงมานิดนึงแล้วก็ม้วนนี่ขึ้นไปพับกลับขึ้นไปครับ ปึ๊บ นี่นะยกอันนี้ พับกลับมาซ้อนทับกันอย่างนี้ครับอย่างนี้ เสร็จปุ๊บตรงนี้นะเยอะมาหน่อยไม่เป็นไร ดันขึ้นมาอีกข้างก็ทำเหมือนกันครับ อย่างนี้ ดันออกมานิดนึง ใส่เข้าไปอย่างนี้ นี่ ปึ๊บ ลงมาแล้วก็มันจะมีสลักตรงนี้นะครับนี่ คู่นี้ใส่ลงไปประกบ ตึ๊บ แล้วตรงด้านหลังเนี่ยมันจะมีตัวนี้เห็นไหม มีรูตรงนี้แล้วก็มีสลักตรงนี้กดลงไปครับให้มันอยู่ กดลงไปนะให้มันอยู่เลย เสร็จแล้วตรงนี้เราก็มันจะมีเห็นไหมมีสลักตรงนี้ กับรูตรงนี้ตรงนี้ ข้างในนี้ ตรงนี้ ใส่เข้าไปครับ กดลงไป แต่ก่อนกดนะผมบอกไว้ก่อน อย่าเพิ่งกดแรงนะหักตรงเท้าที่เคยเป็นเท้า อย่างนี้ หักเข้าไปก่อน นี้เข้าไปก่อน แล้วก็กดลงไป อย่างนี้ครับ ทั้งสองข้างทำเหมือนกัน อันนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดลงไป ชึบ ได้แล้วครับรถทหารรถจี๊ป ดีไซน์จะแบบดุดันไม่เกรงใจใครนิดหนึ่งนะ แล้วก็ปืนครับผมอันนี้ สามารถ นี่นะมันจะมีรูตรงนี้เอาตัว แผงแพ็กกระสุนแมกกาซีนใส่ไปข้างหลังได้ เดี๋ยวนะ ใส่ตรงรูนี้ก่อน ใส่ไปอย่างนี้ แล้วปืนก็สามารถถอดออกมา ใส่อันนี้อันนึงใส่อันนี้ข้างหนึ่งก็ได้ แบบนี้ครับ นี่ เรามาดู detail ของรถจี๊ปกันบ้างนะครับตัวนี้ดูข้างหน้านี้ก็จะเป็น รายละเอียดต่างๆนี่เหมือนกับที่ตอนเป็นหน้าอกของเจ้า Hound นะครับนี่ ตัวแถบสีทองตัวนี้ตัวของซีกมันเป็นสีส้มนะอันนี้ครับ รายละเอียดต่างๆตามตัวนี้ ด้านข้างนี่ครับมีรูมาให้สามารถติดได้หลายหลายอย่างเลยนี่ล้อหมุนได้สีข้างเลย ครับด้านหลังครับอันนี้ นี่ อีกข้างหนึ่งนี่ครับเป็นสีทอง สวยครับตัวนี้บอกเลยว่าสวย นี่นะ รูตามตัวนี่ด้านบนนี่ มีหลายรูเลยนะสามารถใส่ได้แล้วถ้าเกิดใครมีพวกมินิคอนไม่ใช่มินิคอนสิพวก Headmaster เนี่ยน่าจะเอามาใส่นั่งได้ตรงนี้ ทีนี้เรามาดูข้อดีข้อเสียของเจ้า Hound ตัวนี้ก่อนดีกว่าครับผม นี่ครับเริ่มเลย อันดับแรกก็ต้องขอชมก่อนครับว่า Hound ตัวนี้ทำเอามาได้สวยงามมากครับ โดยเฉพาะแบบรายละเอียดตามตัวสีสันต่างๆอย่างเงี้ยมันลงตัว ถ้าเกิดใครอยากได้ Hound ที่แบบไม่มี damage ของภาค Trilogy นี้นะครับ สามารถหาซื้อกันได้ ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ไม่มี damage ไม่มีแบบการทำสีเปื้อนๆเหมือนตัว seige นะครับเนี่ยตามตัวเนี่ย นี่นะเนี่ยมันจะเป็นแบบ ไม่มีรอยถลอกไม่มีทำสีเปื้อนๆแบบอันนั้น นะครับการทำรายละเอียดต่างๆนี้ดีครับผมแล้วก็รูตามตัวอย่างเงี้ย มันมาให้เยอะพอสมควรสามารถเอามาต่อเล่นกับพวก Weapon List ได้สนุกสนานเลยครับตัวนี้ แต่ข้อเสียอันใหญ่หลวงของมันก็คืออย่างที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้คือตรงพลาสติกตรงส่วนคอครับ ตัวนี้ มีปัญหามาหลายๆตัวเลยนะในล็อตเนี้ยในล็อตของ Netflix เนี่ยเฉพาะ Netflix นะครับไม่เกี่ยวกับ seige นะ seige ได้ปกติ คอเนี่ยมันจะ อ่อนตัวพลาสติกไม่แข็งแรงครับผมถ้าจับปิดคอเล่นมากๆอย่างเงี้ย สามารถทำให้ หักได้เลยนะตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อมาเก็บไว้คอเนี่ยเป็นจุดอ่อนสำคัญของตัวนี้ แล้วก็ข้อเสียอีกข้อหนึ่งคือของ Netflix ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ทำตัวสวยๆมาได้นะแต่ว่าอาวุธเนี่ย ไม่ลงสีมาให้สักตัวเลยนะจริงๆตั้งแต่เล่นมาเนี่ย อาวุธเนี่ยก็จะเป็นสีพลาสติกดำๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างของซีเนี่ยเขายังมีทำสีทำอะไรมาให้สวยๆอันนี้ไม่มีครับ ตรงนี้แหละ ข้อเสียอีกข้อนึงตัวนี้ตรงเท้าครับตัวนี้นะ เวลาถ้าเกิดใครแปลงร่างเล่นบ่อยๆอ่ะมันจะมี เหมือนกับพลาสติกมันขูดกันเนี่ยมันจะทำให้แบบเป็นขุยๆอย่างเงี้ย ขาวๆแล้วก็ตรงเท้าเนี่ยหลุดค่อนข้างบ่อยครับเวลาแปลงร่างเป็นรถเวลาตอนพับตอนอะไรอย่างเงี้ยเท้าหลุดบ่อย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับมีความสวยงามตามท้องเรื่องเหมือนเดิมทุกประการ นี่นะแต่ผมชอบนะตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมชอบในเรื่องเลย ครับรายละเอียดต่างๆตามตัวนี้ดีครับจับแบบพลาสติกค่อนข้างแน่นแบบมันจับแล้วมันแบบรู้สึกพลาสติกมันแน่นตัวนี้ นะถ้าใครสนใจตามหาเก็บกันได้ครับตัวนี้เป็นสิ่งที่น่าเก็บอีกตัวหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
Yeah. Though they might go right into A.
นี่ว่าหน้าใครมาใส่วะเนี่ย มันไม่ใช่หน้า Hound นี่หว่า